ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับ ก็ประมาณ 14 นาฬิกาครับ บ่าย 2 โมงครับ ของวันอังคารที่ 15 เดือนเมษายน 2568 ครับ ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ก็เริ่มจะสิ้นสุดลงแล้วครับ ผมก็ต้องไปทำงานพรุ่งนี้ครับ ส่วนราชการก็อาจจะยืดไปอีกหน่อยครับ อาจจะไปเปิดวันที่ 17 ประมาณนี้ครับ วันนี้ช่วงเช้าๆก็มีแดดแล้วก็อากาศก็ร้อนอบอ้าวครับ แต่พอช่วงบ่ายๆก็มีเหมือนจะมีฝนตกครับ แต่ว่าก็ยังไม่ตกครับ มีเสียงฟ้าร้อง แล้วก็มีเมฆสีเทาเต็มท้องฟ้าเลยครับ ตรงนี้แปลงถั่วผมรื้อไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะโล่งๆครับตอนนี้ ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามจะใช้เวลาวันหยุดให้คุ้มค่ามากที่สุดครับ ในวันหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ คนอื่นก็อาจจะไปเที่ยวครับ ได้กลับไปเยี่ยมบ้านครับ ส่วนผมก็คลุกอยู่ในสวนนี่แหละครับ ก็เลยมีเวลาที่จะทำงานในสวนเยอะกว่าวันอื่นๆครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารื้อครับ บ่อเล็กๆตรงนี้ครับ รื้อต้นไม้ รื้อสิ่งประดับออกไปครับ นกก็ยกมาไว้ตรงนี้ครับ ปากหักไปก็มีครับนก นี่ครับ ตัวนี้พิการครับนก ปากหักไปแล้วครับ <laughs> น่าจะอายุนานเกินครับ คงก่อนไปตามกาลเวลาครับ ผมก็เปิดน้ำล้าง ล้างจอกล้างแหนครับ ที่อยู่ในบ่อ แต่ว่าผมก็จะรื้อถาดเก่าครับ ถาดดำๆนี่ครับ รู้สึกว่าจะรั่วครับ อาจจะแตกครับ งานหนักวันนี้ก็คือผมต้องยกต้นนี้ครับ เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ครับ ต้นลำพูที่อยู่ในน้ำนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ซื้อมาต้นเล็กๆ ตอนนี้ก็โตแล้วครับ แล้วก็ดินที่รากเขาเกาะอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ก็เยอะครับ นู่นครับ กองตรงนู้นครับ ผมเอาเสียมตัดออกครับ <coughs> ขออภัยครับ ผมเอาเสียมครับ สับออกไปส่วนหนึ่งครับ ให้เหลือเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ จะได้ยกง่ายๆครับ ตอนนี้ก็น้ำล้นแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปปิดน้ำครับ นี่ครับ ไม่ใช่น้ำฝนครับ เป็นน้ำก๊อกครับ ผมมัวแต่ไปทำอย่างอื่นนะครับ น้ำล้นโดยไม่รู้ตัวครับ เดี๋ยวก็คงต้องมาจัดการให้เรียบร้อยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เพราะว่าแฉะครับ แฉะมาก ทำงานลำบากครับ เพราะว่ามีแต่ขี้โคลน รองเท้าก็นี่ครับ เละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วครับ ส่วนนกแก้วก็เอามาไว้ตรงนี้ก่อนครับ ลืมหยิบออกครับ ตอนแรก เขาอยู่ตรงนี้ครับ เขาจะเกาะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่าผมลืมหยิบออก ต้นลำพูล้มลงมาทับครับ ตุยไปตวงครับ <laughs> นี่ครับ แตกกระจายเลยครับ ตุยครับ เดี๋ยวต้องหาซื้อมาแทนครับ ก็ไม่รู้จะมีเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไม่มีก็เอากาวตาช้างครับ ซ่อมไปก่อนครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่นกจริงครับ แค่นกปูนปั้นครับ แต่ก็สวยงามครับ ให้คุณค่าทางด้านจิตใจครับ เดี๋ยวผมจะยกแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขึ้นไปไว้บนหลังคาครับ เอาไว้รับแสงแดดครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีแดดครับ เอาไว้รับสายฝนแทนครับ <laughs> ไฟอยู่ตรงนี้ครับ ดวงไฟอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างบนนะครับ บนต้นหลิวครับ นี่ครับ ผมปีนขึ้นไปติด เพื่อที่จะให้ส่องมาทางเล้าไก่ครับ คอกไก่ครับ แต่ว่าในห้องนอนไก่ก็พยายามหาอะไรมาปิดครับ เขาจะได้นอนได้เต็มที่ครับ โชคดีครับ มีต้นมะกรูดบังแสงให้อยู่ครับ ถ้าเกิดแสงสว่างทั้งคืนก็คงรบกวนเวลานอนเขาครับ เหมือนเรานั่นแหละครับ ถ้ามีแสงมาเข้าตาเวลานอนก็นอนไม่หลับไม่สนิทครับ อาจจะมีผลต่อสุขภาพได้ครับ อันนั้นนกเขาครับ น่าจะมากินข้าวของไก่ครับ แต่ว่ากินไม่ได้ครับ ก็ไม่ต้องเข้าไปก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปข้างในเดี๋ยวไก่โต้งไก่โจ้นก็จะจิกเอาครับ เดี๋ยวผมจะโรยเขาข้างนอกดีกว่าครับ นกเขาชวาครับ ไม่รู้คู่ไปไหน ปกติเขาจะอยู่เป็นคู่ครับ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยอยู่เดี่ยวๆครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียครับ แยกไม่ออกครับนก <laughs> เพราะว่าสิ่งบ่งชี้ในการแยกเพศเขาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่ศึกษาจริงๆ เราก็แยกไม่ออกครับ บางทีมันอาจจะมีจุดสังเกตเล็กๆ จุดสังเกตความแตกต่างครับ แต่เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็เหมารวมไปหมดครับ เรียกนกเขาก็พอครับ ตัวผู้ตัวเมียก็ว่ากันครับ ไก่โจ้นครับ มายืนเฝ้ารางข้าวตัวเองนะครับ เมื่อกี้ เพราะว่าผมเอาข้าวมาโรยไว้ให้นกครับ ส่วนนก นกกางเขนสวนครับ ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่า เขาก็มาเฝ้ารังเหมือนกันครับ เขาเพิ่งจะสร้างครับรังยังไม่มีไข่ครับ เมื่อวานยังรังเล็กๆ ตอนนี้สร้างใกล้จะเสร็จแล้วครับ แต่ว่าเขาก็ ยัง มองไม่เห็น ก็เป็นระบบธรรมชาติ ระบบนิเวศภายในสวนผมครับ มีทั้ง นกหนูครับ แต่ว่าปูปีกไม่มีครับ <laughs> มีแต่นกแต่หนูครับ หนูนี่เยอะครับ ลามเข้าไปยันในบ้านครับ ไม่อยู่เฉพาะในสวนครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้เข้ามาทำอะไรในสวนมากมายครับ มารดน้ำต้นไม้ช่วงจะเที่ยงๆนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าก็ ไปที่วัดครับ พาภรรยาพาลูกไปทำบุญครับ ไปไหว้บรรพบุรุษครับ แล้วก็กลับมาก็มา รดน้ำดำหัว ขอพร ผู้ใหญ่ครับ ขอพร พ่อตาแล้วก็ น้าครับที่อยู่บ้านข้างๆ ก็ไปรดน้ำขอพรเขาครับ ก็ทำตามประเพณีไทยนั่นแหละครับ วันหยุดสงกรานต์ นกรู้สึกจะร้อนครับ รู้สึกว่าวันนี้นกเขาจะผมเห็นนกบางตัวเขาจะไป เกือกกลิ้งตามใบไม้ครับที่มีน้ำเกาะที่ผมรดน้ำครับ บางตัวก็ตัวเปียกครับ อากาศน่าจะอบอ้าวครับ แต่ว่าฝนก็ไม่ตกครับ แปลกประหลาดมากครับ เมื่อวานก็ เหมือนจะตกครับ แต่ว่า ผลสุดท้ายก็ มีแต่เมฆครับ ไม่มีฝน ตกลงมาเลยครับ เมื่อวานลูกสาวกับลูกชายไปเที่ยว เข้าไปทางกรุงเทพครับ เขาบอกว่าทางนู้นฝนตกครับ แต่ว่าที่บ้านไม่ตกครับ อยู่ห่างกันไม่กี่กิโลครับ ก็แปลกดีเหมือนกันครับ อาจจะมีอะไร <laughs> เป็นอาเพศอยู่แถวนี้หรือเปล่า แถวอีสานเขาเรียกว่าแม่แรงครับ มีแม่แรงครับ หรือว่าใครมาปักตะไคร้ ก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าเมื่อวานเขามีงานเฉลิมฉลองช่วงสงกรานต์ครับ มีการเล่นดนตรี มีการ พบปะสังสรรค์ครับเขาอาจจะปักตะไคร้ไว้ก็ได้ครับ ฝนก็เลยไม่ตกแถวบ้านครับ ก็ต้องทนร้อนกันต่อไปครับ แต่ว่า เอ๊ะ ผมเดินเข้ามา ไม่น่าเชื่อครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ อันนี้ เป็น กุยช่ายครับ นี่ครับ ผมยังบ่นอยู่เลยครับว่าผมยังไม่เคยเห็นดอก กุยช่ายดอกผักแป้นครับ วันนี้เห็นแล้วครับนี่ครับ พอผมตัด แล้วเขางอกขึ้นมาใหม่ครับ มีดอกเฉยเลยครับ แต่ว่าก็มี ดอกเดียวครับ โดโดครับ นี่ครับ สวยงามครับ ดอกกุยช่ายครับ ใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้ครับ ดอกกุยช่าย <laughs> ก็ทำอย่างกับเป็นของแปลกประหลาดครับ ก็คงจะเคยเห็นกันมาแล้วทั้งนั้นครับ เพราะว่าดอกกุยช่ายก็ ส่วนมากเขาก็จะเอามาผัดใส่เครื่องในไก่ครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบกินครับเครื่องในไก่ แต่ว่าเพื่อนชอบกินครับ เห็นเขาสั่งมากินครับ ผัดใส่หัวใจ ใส่ตับ ประมาณนี้ครับ เป็นพวกเครื่องในครับ กึ๋นพวกนี้ครับ คนที่เป็นโรคเกาต์ก็กินไม่ได้ครับ มันจะปวดคอ ผมก็ยังไม่เป็นหรอกครับ แต่ว่าก็ไม่อยากจะกินเยอะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนครับ แต่ว่าตับย่างก็ชอบกินอยู่ครับ พูดถึงเรื่องดอกกุยช่ายครับ ดอกผักแป้นครับ มีอยู่ดอกเดียวในสวนผมนี่แหละครับ อันนี้ต้นกระถินครับ ต้องดึงออกครับ เม็ดหล่นมาก็ขึ้นครับ ขึ้นง่ายครับกระถิน อันนี้ใบกระสังครับ เขาบอกว่ากินได้ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองเอาไปกินสักทีครับ เขาบอกว่ามันจะมีประโยชน์ด้วยครับ ก็ไม่รู้อะไรมั่งครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ท่องมาครับ แต่ว่ากินได้ครับ ทั้งสดหรือว่าเอาไปผัดกินก็ได้ครับ ก็ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กครับ เรียนวิทยาศาสตร์ หรือว่าเรียนเกษตรจำไม่ได้ครับ ครูเขาก็จะให้หาต้นกระสังนี่แหละครับ เอาไปทดลองครับ ก็คือเอาน้ำใส่หมึกใส่สีครับ ในแก้ว แล้วก็เอาต้นกระสังทั้งรากนี่ครับ ทั้งต้น ต้องมีรากนะครับ เอาไปจุ่ม เขาก็จะดูดสีขึ้นมาครับ น้ำที่ผสมสี เพราะว่าต้นเขาจะใสๆครับ โปร่งแสงครับ ไม่ใช่โปร่งแสง มันจะเป็นเหมือนกับว่าเปลือกเขาจะบางๆครับ พอดูดขึ้นมา สีก็จะปรากฏอยู่ในลำต้น ก็จะเป็นการอธิบายของคุณครูครับ ให้เด็กนักเรียนตัวเล็กๆครับ สมัยเป็นเด็กครับ พูดถึงตอนเป็นเด็กครับ ให้ได้เข้าใจง่ายๆครับ ว่าต้นไม้ดูดธาตุอาหาร สารอาหารจากพื้นดินขึ้นไปสู่ลำต้น ขึ้นไปที่ใบยังไงครับ ประมาณนี้ครับ ฝน ไม่ใช่ฝนครับ ลม ลมเริ่มพัดโหมกระหน่ำมาแล้วครับ เย็นชื่นใจครับ เมื่อกี้ผมเหงื่อชุ่มหน้าเลยครับ เพราะว่าไปออกแรงครับ รื้อบ่อน้ำครับ รื้อต้นไม้ก็เลยใช้แรงเยอะ เหงื่อก็เลยออกตามรูขุมขนครับ แต่ตอนนี้ก็หายร้อนเป็นปลิดทิ้ง แล้วก็ชื่นฉ่ำใจมากครับ เพราะว่าลมพัดมาครับ ก็ภาวนาอยากให้ฝนตกตามมาด้วยครับ จะได้เพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปอีกครับ ตกแรงๆก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าน้ำก็คงจะไม่ท่วมครับ เพราะว่าดินยังขาดน้ำเยอะครับ ยังดูดน้ำดูดซับน้ำได้อีกเยอะครับ บรรยากาศภายในสวนผมเวลาที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีแสงแดด ต้นไม้ก็จะเขียวครึ้มเป็นพิเศษครับ ร่มเย็นร่มรื่นครับ เดินเข้ามาก็รู้สึกว่าชื่นฉ่ำใจครับ แต่ว่าถ้าฝนตกมีฟ้าร้องผม
จะสำลักน้ำลาย ต้องขออภัยครับ
แต่ถ้าฝนตกฟ้าร้อง ผมก็ต้องรีบเข้าบ้านครับ เพราะว่าอันตรายครับ ไม่อยากจะอยู่กลางแจ้งครับ ไม่อยากจะตากฝนมากเท่าไหร่ครับนี่ครับ นกเขาตัวเมื่อกี้ครับ ที่เขาจะมากินข้าวไก่ครับ ผมก็เลยเอาปลายข้าวมาโรยให้เขาตรงนั้นครับ เขาก็มากินครับ ผมเดินไปท้ายสวนกลับมา เขาก็มาจิกกินเรียบร้อยครับ น่าจะยังหาคู่ไม่ได้ครับ หาเพื่อนยังไม่ได้ครับ อาจจะหลงฝูงครับ ปกตินกเขาชวาเขาจะอยู่กันเป็นฝูงครับ 4-5 ตัวครับ แล้วเวลาที่จะขยายพันธุ์เขาก็จะจับคู่กันครับทำรังแล้วก็ไข่ครับ เขาก็จะอยู่แถวนี้แหละครับ ส่วนมากเขาจะทำรังในบ้านครับ ในโรงรถตามหัวเสาหรือว่าตามสายไฟครับ บางตัวก็บางคู่ก็ทำรังแบบอยู่กลางแจ้งเลยครับ แดดร้อนๆเขาก็ทนได้อยู่ได้ มันน่าจะเป็นธรรมชาติเขาครับ ขนเขาอาจจะป้องกันความร้อนได้ครับ เพราะว่าบางทีเห็นเขานอนกกไข่อยู่ข้างบนครับ กลางแสงแดดเลยครับ เขาก็อยู่ได้ครับ ถ้าเป็นคนหรือว่าสัตว์อย่างอื่นครับ ที่ทนความร้อนไม่ได้อาจจะน็อกเป็นลมแดดตุยไปแล้วก็ได้ครับ แต่ว่านกก็ชิวๆครับ น่าจะเป็นธรรมชาติที่สร้างมาให้เขาทนกับสภาพแวดล้อมแบบนั้นครับ ผมก็เดาเอานะครับ ก็พูดเหมือนหลับตาพูดครับ <laughs> พูดไปตามที่ตัวเองสังเกตแล้วก็เห็นมาตามรอบๆบ้านครับ ก็เอามาพูดครับ ข้อมูลบางทีอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ครับ ก็ใช้จักรยานครับในการรับฟัง <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ ในแต่ละอย่างที่ผมพูดออกไปครับ บางทีผมก็เดาถั่วไปครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยครับ ก็ต้องขออภัยครับ ถ้าผิดพลาดขึ้นมาครับ ก็เอาเป็นว่าพูดสนุกๆครับ ไม่ต้องเป็นทางการอะไรมากมายครับ นกเขาบินไปแล้วครับ แต่ว่าเขาก็กินไปเยอะเหมือนกันครับ เขาคงตกใจกลัวผมครับ เข้ามาใกล้เกินครับ ก็เป็นสัญชาตญาณในการระวังภัยของสัตว์ครับของนกครับ เขาไม่ใช่นกเลี้ยงครับ ขนาดไก่ผมมาทุกวัน ผมไม่เคยจับเขาอุ้มเขายังกลัวเลยครับ เวลาถ้าเราจะเข้าไปใกล้เขามากเกินไปครับ แต่ถ้าอยู่ประมาณนี้เขาก็จะเฉยๆครับ เหมือนกับว่าเรายังไม่มีท่าทีคุกคามครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเรายื่นมือหรือว่าเข้าไปชิดตัวเขามากเกินไป เขาก็จะถอยไปครับอย่างนี้ครับ ตกใจครับ ก็ต้องมีอะไรมาล่อในมือครับ อาจจะมีอาหารครับ เข้ามาล่อให้เข้ามาจิกครับ แล้วก็คว้าขาครับ ถ้าคว้าคอเขาจะตกใจหนักไปใหญ่ครับ จะร้องครับ จับขาแล้วก็รีบดึงเข้ามากอดอุ้มครับ ก็ช้อนหน้าอกครับ ประมาณนี้ครับ ที่เคยจับครับ เขาก็จะนิ่งครับ ถ้าเอาไว้ห่างตัวเขาก็จะดิ้นครับ เล็บเขาอาจจะมาจิกมาเกี่ยวเราได้ครับ ที่ผมเดินเข้ามาก็ไม่ใช่อะไรครับ จะมาพามาดูรังนกครับ รังนกที่ว่าเมื่อวานนะครับ ผมไม่ได้มาช่วงที่เขาอยู่นะครับ ก็คือตัวเขาบินไปหากินแล้วครับ ก็เลยจะพามาดูว่า นี่ครับรังเขาเป็นแบบนี้ครับ ก็น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆครับ เพราะว่าเมื่อวานที่ผมดูรังเขายังไม่สมบูรณ์แบบนี้ครับ ยังแบนๆตื้นๆอยู่ครับ ยังไม่มีขอบสูงขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ยังไม่ถักหนาแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เพราะว่าขอบก็เริ่มหนาแล้วก็เหลือข้างล่างที่ยังบางๆ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอากิ่งไม้เล็กๆ มาเสริมอีกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเขาก็คงจะไข่ครับ พอไข่แล้วผมก็คงไม่มากวนครับ นี่ครับ วิธีทำรังของนกก็ง่ายๆ ก็ไม่ง่ายหรอกครับ มันเป็นภูมิปัญญาที่เขาวิวัฒนาการมา ที่บรรพบุรุษเขาสั่งสมมาให้ครับ ถ่ายทอดมาทาง DNA ครับ เขาจะมีนี่ครับขาวๆนี่ครับ เป็นเมือกเป็นใยสำหรับมายึดเกาะเหมือนกาวครับ เหมือนแมงมุมนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ชักใยเหมือนแมงมุม แต่ว่าเขาจะเอาใยขาวๆครับ เหนียวๆครับ เหมือนเทปพันเกลียว เทปพันท่อน้ำครับ เป็นเหนียวๆครับ ขาวๆ ประมาณนี้ครับ เอามาแปะ เอามายึดกิ่งไม้ใบหญ้าเล็ก ๆ ที่เขาเอามาถักเป็นรังครับ ก็ถือว่าฝีมือครับ เราทำเหมือนเขาไม่ได้แน่นอนครับ เห็นว่าทำอย่างนี้ครับ เหมือนจะง่ายๆครับ แต่ลองไปทำดูก็คงไม่ได้เหมือนเขาครับ ฝีมือก็คงไม่ละเอียดประณีตแบบนี้ครับ ก็ถอยออกมาครับ เพราะว่าเขาอาจจะหากิ่งไม้ใบไม้มาเสริมรังครับ ถ้าผมมารบกวน เขาอาจจะบ่นครับ แล้วก็อาจจะด่าในใจก็ได้ครับว่ามาวุ่นวายอะไรกับรังเขาครับ ตัวเขามาเกาะมองอยู่บนนู้นครับ บนต้นพยุงครับ ครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศสวนท่ามกลางท้องฟ้ามืดครึ้มลมแรง แต่ว่าฝนไม่ตกครับ <laughs> บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับวันนี้ เพราะว่ามันสายแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายในการหยุดพักผ่อน เราก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆ เป็นไกด์ไลน์ไว้ครับ เป็น ก็คือมาร์กไว้ครับว่าวันต่อไปเราจะทำอะไรครับ เดี๋ยวจากนั้นก็ค่อยๆทยอยทำหลังจากเลิกงานหลังจากว่าง หรือว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ครับ ค่อยๆทยอยทำไปครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ